ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องคนไข้เตียงสุดท้าย ชายคนหนึ่งได้มาเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลอยู่จนมืดค่ำจึงได้เวลาขอตัวกลับ ระหว่างเดินไปที่รถ เขาได้สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมีท่าทีแปลกๆ ผิดปกติ ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ จึงพบว่าเธอกำลังต้องการความช่วยเหลือ จากเรื่องคนไข้เตียงสุดท้าย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวที่มาขอความช่วยเหลือ โดยที่มาทราบทีหลังว่านั่นคือวิญญาณของคนที่เพิ่งเสียชีวิต ซึ่งคล้ายคลึงกับเหตุการณ์หนึ่งที่เคยตกเป็นข่าวว่าวิญญาณได้มาขอความช่วยเหลือ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลวงปู่ทิม อิสริโก มาบตาพุธ จังหวัดระยอง ได้พบว่ามีเด็กสาวมาเคาะประตูสำนักงานของหน่วยกู้ภัย โดยแจ้งว่าให้ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะที่ถนนสายมาบยา มาบตาพุธ มีผู้บาดเจ็บเป็นหญิงสองคน นอนหมดสติในที่เกิดเหตุ หลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยหกคน รีบรุดไปที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึง พบร่างผู้บาดเจ็บเป็นหญิงสองคน นอนหมดสติอยู่ที่พื้นถนน คนหนึ่งสวมเสื้อสีเขียว กางเกงขาสั้นลายขวาง นอนหงายอยู่พื้นถนน ส่วนอีกคนสวมเสื้อสีขาว กางเกงสีดำขายาวแถบขาว นอนคว่ำอยู่กับพื้นถนน เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงเข้าทำการช่วยเหลือ แต่ปรากฏว่าทั้งสองได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และในขณะที่พลิกร่างผู้เสียชีวิตที่เป็นหญิงสวมชุดสีขาว กางเกงดำแถบขาว ก็ต้องตกตะลึง เมื่อพบว่าร่างของหญิงสาวชุดสีขาวเป็นคนเดียวกันกับที่มาแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนแรกได้เล่าว่า หญิงสาวผมสั้นมาเคาะประตูป้อมสำนักงานให้ไปช่วยเหลือรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะ แต่ในขณะที่ตนหันหลังไปเรียกเพื่อนที่นอนอยู่ใกล้กันว่ามีอุบัติเหตุ หันกลับมาอีกที หญิงสาวก็หายไปแล้ว และพอตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ต้องตกใจ เพราะศพผู้เสียชีวิตที่เป็นหญิงใส่ชุดสีขาวนั้นเป็นคนเดียวกับที่มาพูดคุยกับตนเอง ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกคนเล่าว่าขณะนั้นได้นอนพักอยู่ในห้องด้านหลังของป้อมกู้ภัย แต่สัมผัสได้ว่ามีดวงวิญญาณมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆป้อม พร้อมกับตนจะลุกมาห้องน้ำพอดี ก็ได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูที่หน้าป้อม จึงเดินออกมาดู ถามลูกข่ายที่อยู่หน้าป้อมว่ามีผู้หญิงมาแจ้งเหตุใช่ไหม ลูกข่ายแจ้งว่าใช่ แต่ไม่รู้เขาหายไปไหนแล้ว จากนั้นไม่เกินสองนาที ก็ได้มีเสียงโทรศัพท์แจ้งอุบัติเหตุ เป็นเสียงเด็กหญิงโทรมาเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ สอบถามก็ไม่พบว่าใครเป็นผู้แจ้งเหตุ พอตรวจสอบข้อมูลผู้ตาย พบว่าเสียชีวิตตรงกับวันเกิดของเขาพอดี จึงอาจเป็นไปได้ว่าขณะที่ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต จิตวิญญาณของผู้ตาย อาจยังคิดว่าเขายังไม่ตาย จึงได้ปรากฏกายขอความช่วยเหลือ